ตัวผู้หรือตัวแม่ละบัด
เนี่ยครับตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่เลยตัวแม่
นี่นะ
มาแล้วไอ้หลาเร็วเร็วมาไปเรียกลูกเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว ลูกมากดเพียขอม
กินซี่ตัวนี้ เอาละแต่แม่มันเลี้ยนยังแข็งไว้
ให้หลามาเรียกลูกเร็ว
พอถึงแต่จกปากจกดังมัน
แม่ลูกแล้ว
มา
มันก็
อึด แม่ยุ่นเอาถังน้ำเอาใส่น้ำมามันกินน้ำถังหนึ่ง
เกียสิเกียจะไปเอา
เออเดี๋ยว เดี๋ยว
เอองาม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  งามแล้วงามแล้ว
เลี้ยลูกเลยล่ะ
เดี๋ยว
เออ ได้ตัวแม่
ได้ไปให้เจ้าของ
ต้อนรับสมาชิกใหม่ อีกหนึ่งตัว
ดำเม็ดแดงเม็ดขามเลย
สีใดพอคักงาม
ไปเสียจังนิดมันเด้อมันนั่นแข็ง
หูตาให้ หน้าให้
จะให้มันสั่น
นาย จะยุดไปหาผาเสียดไหมก็
จะให้มันสั่นก็นี่เฝ้าตัดหูมันออก